สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้การนับเลขและวิธีการจำตัวเลขอย่างง่ายๆกันนะคะ เลขหนึ่งเหมือนคนยืนตรง เลขสองเหมือนคอเป็ด เลขสามเหมือนปีกนก เลขสี่เหมือนเรือใบ เลขห้าเหมือนคนท้องป่อง เลขหกเหมือนเด็กกลับหัว เลขเจ็ดเหมือนเด็กถือธง เลขแปดเหมือนแมงมุม เลขเก้าเหมือนเด็กหัวโต เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ เรามาทบทวนอ่านตัวเลขหนึ่งถึงสิบพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ